ค่ะคุณผู้ชมคะยุคนี้นะคะเป็นยุคที่ใครๆเนี่ยก็จะต้องใส่ใจตัวเองค่ะวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมค่ะมารู้จักกับอาหารเสริมแบรนด์หนึ่งนะคะจากบริษัทนวมินทร์ 2019 จำกัดนะคะโดยมีคุณปิยศักดิ์ค่ะพงษ์อัมพรศักดานะคะเป็นกรรมการผู้จัดการและแบรนด์นี้เนี่ยนะคะเขาเป็นแบรนด์ที่คัดสรรสารสกัดมาจากธรรมชาตินะคะการผลิตเนี่ยก็ได้มาตรฐานค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นแบรนด์ที่มีรางวัลการันตีมากมายด้วยนะคะ
อืม ครับ
และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะ
อืม
NIA นะคะและก็กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ได้เล็งเห็นนะคะความมีมาตรฐานของแบรนด์นี้นะคะจึงได้เข้ามาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้กับ คุณปิยศักดิ์ด้วยนะคะและผลิตภัณฑ์นั้นก็คือก้านตองค่ะก้านตองเนี่ยจะดียังไงนะคะจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ผมปิยศักดิ์ พงษ์อมพรศักดา เป็นผู้บริหารและกรรมการผู้จัดการของบริษัทนวมินทร์ 2019 จำกัด เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม เป็นอาหารเสริมสมุนไพรจากภูมิปัญญาไทยสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานแบรนด์ก้านตองนะครับ
เป็นที่ปรึกษาในส่วนของด้านการตลาดของสารสกัดจากพลูคาวก้านตองนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะ เรื่องของภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะคะ อีกทั้งในส่วนของระบบหลอดเลือด เส้นเลือดตีบตันนะคะ หลอดเลือดสมองตีบอัมพฤกษ์อัมพาตอยากจะขอแนะนำในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากพลูคาวก้านตองตัวนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารสกัดจาก เจียวผูหลานสารสกัดจากใบหม่อน
ครับ ครับ
สารสกัดจากกระเทียม สารสกัดจากพลูคาวนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีสารสกัดจากมะระขี้นกนะคะสารสกัดจากมะขามป้อม
ครับ
แล้วก็มีสารสกัดจากขมิ้นด้วยค่ะ
ครับครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยยังมีในส่วนของวางที่ร้านขายยาสาขาใดบ้างคะ
ครับตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายก็อยู่ที่ในร้านทองไทยของเครือสยามเจมส์นะครับ ซึ่งอยู่ในห้างเอเชียทีคนะครับเรามีวางจำหน่ายอยู่ที่นั่นและในโอกาสต่อไปก็จะได้ทำการขยายตลาดส่วนนี้ไปยังห้างคอมเมอร์เชียลมอลล์ต่างๆด้วยรวมทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับณตอนนี้นะครับเราก็มีวางขายโซเชียลมีเดียนะครับเพจ Facebook นะครับแล้วก็มีอยู่ใน Shopee Lazada แล้วก็ใน TikTok นะครับที่มีวางขายอยู่นะครับขายออนไลน์นะครับส่วนขายออฟไลน์ก็อยู่ที่ห้างเอเชียทีคนะครับครับผม
เออแบรนด์แอคทิน่าเนาะเมื่อกี้ที่ดูโอ้โหเพราะว่าเหมือนกับเขาจะทำ2แบรนด์หรือไงแอคทิน่าแล้วก็ก้านตอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมจดทันเนี่ยก็เข้าไปดูในเพจ Facebook แล้วกันสำหรับคนที่มีภาวะเบาหวานแล้วอยากจะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะก็เข้าไปดู
ค่ะ
search คำว่าก้านตอนนะฮะ KANTON หรือภาษาไทยก็เรียกว่าก้านตอง
ก้านตองแต่ภาษาอังกฤษเป็น
นะ เออ
TON นะ
ใช่ใช่
ใช่ ค่ะ